The Alchemist God ตอนที่ สิบหก วิ่งจนราชาพยัคฆ์สิ้น สอง กลุ่มทหารรับจ้างตกใจและโกรธแค้น ต่างถืออาวุธพุ่งเข้าใส่ อาวุธแหลมคมทั้งหอกและดาบแทงเข้าใส่ร่างของพยัคฆ์กระหายเลือด ทันทีที่มันบาดเจ็บ พลังการป้องกันที่ผิวหนังของมันจะลดลงอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพวกทหารรับจ้างได้ แถมทหารรับจ้างกลุ่มนี้ไม่ไร้ผู้มีความสามารถ หลินมู่อี้และชูเหยาเบิกตากว้าง เห็นในหมู่พวกเขามีหลายคนเลยที่ใช้ทักษะยุทธได้ ถูกต้อง ทักษะยุทธไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้ อย่างน้อยต้องผ่านขอบเขตมนุษย์ชั้นที่หนึ่งเสียก่อน ถึงจะมีคุณสมบัติฝึกทักษะเหล่านี้ได้ พยัคฆ์กระหายเลือดคำรามด้วยความโกรธแค้น กระโจนเข้าทำลายทั้งซ้ายขวา ชั่วพริบตาก็ฆ่าทหารสิบกว่านายที่เหลืออยู่จนเหลือไม่กี่นาย หมดกัน จบสิ้นแล้ว หวาหวันยังถือกระบี่ยาวอยู่ในมือ แต่ราวกับพลังในร่างได้หายไปจนหมดสิ้น เขาส่ายหน้าไม่หยุด สัตว์วิญญาณอายุ สี่พัน ปีตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป ทหารรับจ้างเหยี่ยวเพลิงแพ้ราบ ถอย ถอยทัพเดี๋ยวนี้ องครักษ์สี่นายที่สวมชุดเกราะตาจักรวรรดิดอกจือยินพยักหน้ารับคำสั่ง คุ้มกันนายน้อยขึ้นหลังม้าและจากไปทันที ไม่คิดจะสนใจหัวหน้าทหารรับจ้างที่บาดเจ็บหนักแม้แต่น้อย ความเจ็บปวดแล่นมาที่แขนของหลินมู่อี้ เขารีบประคองชูเหยาให้ยืนขึ้นแล้วพูดว่า พี่ชูเหยา เรารีบหนีกันเถอะ พยัคฆ์กระหายเลือดไม่ปล่อยให้เรามีชีวิตรอดอย่างแน่นอน ทั้งสองคนยันร่างอันอ่อนแอเดินจากไป ในขณะที่ตาเหี่ยวสะบดขึ้น แม่งเอ้ย คนของข้าตายไปขนาดนี้ พวกเจ้าคิดจะหนี ทหารฆ่าพวกมันทิ้ง ให้มันตายเป็นเพื่อนพวกเรา ทหารรับจ้างที่บาดเจ็บที่แขนนายหนึ่งพุ่งตรงมาพร้อมกับดาบในมือ แต่เดินมาได้ไม่กี่ก้าว ร่างนั้นก็ถูกฉีกกระชากออกเป็นสองท่อนด้วยหางของพยัคฆ์กระหายเลือด พยัคฆ์กระหายเลือดคำรามเสียงดังและพุ่งเข้าใส่ทหารรับจ้างที่เหลือรอดชีวิตสองสามคนสุดท้าย ทว่าความเร็วของมันดูเหมือนจะช้าลงเรื่อยๆ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็สู้ความเร็วของม้าศึกไม่ได้แล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลา ยาสลบเริ่มออกฤทธิ์สักที ใบหน้าชูเหยาซีดเซียว อาวี่ พวกเราไปกันเถอะ ไม่ หลินมู่วี่ชี้ไปด้านหลังพวกเขาแล้วกล่าวอย่างสุขุมว่า พี่ชูเหยา ท่านวิ่งไปทางนั้น แล้วข้าจะรีบตามไป เร็วเข้า ชูเหยาไม่คิดจะเถียงเดินกระเพลกไปอย่างว่าง่าย ทว่าขาของนางบาดเจ็บจึงเดินได้ไม่เร็ว หลินมู่อี้ดึงดาบที่อยู่ด้านหลังศพของนายทหารนายหนึ่งออกมา เป็นดาบอย่างดีทีเดียว ฝีมือปราณีตแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเขาถือดาบและเดินเข้าไป ในตาเหี่ยวเสียแขนไปข้างหนึ่งหน้าอกถูกกรงเล็บของพยัคฆ์กระหายเลือดกระดูกแตกร้าว ถึงจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับปรมาจารย์สงครามก็ไม่อาจแบกรับบาดแผลขนาดนี้ไหว มันสูญเสียพลังส่วนใหญ่ไปแล้วใช้ดวงตาที่เหลือข้างเดียวมองหลินมู่วี่คำรามใส่ ไอเด็กบ้าเจ้าคิดจะทำอะไร ถอนรากถอนโคนไงเล่า หลินมู่อี้ตอบอย่างเลือดเย็น เขารู้ว่าถ้าไม่สังหารในตาเหี่ยวเสียตอนนี้และปล่อยให้มันรอดชีวิตกลับไปยังเมืองหยินซาน ไม่เพียงตัวเขา แต่ทุกคนในร้านโอสถไปหลิงจะต้องอยู่ในอันตราย ในตาเหี่ยวต้องไม่ปล่อยเขาไว้แน่ เพราะมันพ่ายแพ้ยับเยินขนาดนี้ คงไม่อยากให้มีคนพูดออกไป เจ้ากล้า ข้าเป็น ไม่ปล่อยให้ตาเหี่ยวพูดจบดาบในมือของหลินมู่อี้ก็เข้าที่คอของในตาเหี่ยวแล้ว เลือดสดๆพุ่งทะลักออกมาจากเส้นเลือดใหญ่ หัวหน้าทหารรับจ้างผู้ยิ่งใหญ่เบิกตาโพลงและล้มลงไปทั้งอย่างนั้น เมื่อเงยหน้าขึ้นดู พยัคฆ์กระหายเลือดได้สังหารทหารรับจ้างที่เหลืออยู่จนหมดสิ้น ถึงแม้ว่ามันจะโดนยาสลบ แต่ยาสลบส่งผลกับความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันเท่านั้น ตอนนี้สัตว์ร้ายตัวนี้ไม่ได้ต้องการล่าเพื่อมาเป็นอาหารแล้ว แต่เป็นการสังหาร มันต้องการฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ทิ้ง หลินมู่อี้หยิบคันธนูและซองใส่ลูกธนูขึ้นมา เขาเก็บดาบเข้าฝักสะพายไว้ด้านหลังแล้วรีบเดินหนีไป แต่ดูเหมือนจะสายไปเสียแล้ว พยัคฆ์กระหายเลือดคำรามและกระโจนใส่เขาทันที มันต้องการสังหารหลินมู่อี้ แย่แล้วข้าตายแน่ หลินมู่อี้สบถออกมาในใจ รีบวิ่งไปทางที่ชูเหยาวิ่งไป พยัคฆ์กระหายเลือดวิ่งกระโจนตามมาด้านหลัง มันเหยียบหินกระจุยชนต้นไม้ล้มระเนระนาดไล่กวาดหลินมู่อี้ ความเร็วเกือบจะชนะหลินมู่อี้ ด้านหน้า ชูเหยาเดินได้ไม่เร็ว เดินกระเพลกไปหันหน้ากลับมามองไปด้วยตกใจจนใบหน้างามซีดเผือด อาวี่ทำไงดี วิ่งเร็วเข้า ช่วงเวลาเป็นตายแบบนี้ หลินมู่อี้คิดอะไรได้เยอะแบบนั้นที่ไหนเล่า คว้าเอวฉูเหยาแล้วรีบวิ่งหนี ขาสองข้างของเขามีพลังปราณไหลเวียน รู้สึกได้ว่าพลังนี้จะไม่หมดไป เขาดูมั่นใจขึ้นมาก ออกแรงที่เท้าวิ่งอย่างบ้าคลั่งไปข้างหน้า ในป่า เสียงคำรามดังขึ้นไม่หยุด พยัคฆ์กระหายเลือดไล่ล่าอย่างไม่คิดชีวิต ส่วนหลินมู่อี้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเช่นกัน เขาวิ่งอยู่แบบนี้เกือบหนึ่งชั่วโมง แต่ไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย แม้ว่าเขาจะต้องแบกคนอีกผู้หนึ่งอยู่ในอ้อมแขน กลับกัน ขาทั้งสองข้างราวกับว่ามีพลังพิเศษอยู่ ทันใดนั้น ในสมองของหลินมู่อี้ก็มีเสียงเปรี้ยดังขึ้น พร้อมกับภาพภาพหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวสมอง นั่นมันเป็นภาพการเคลื่อนไหวที่เท้า ปลดล็อกได้แล้ว นั่นหมายความว่าหลินมู่อี้ปลดล็อกทักษะใหม่บนโลกใบนี้ได้แล้ว นั่นคือเท้าดาวตก ฝีเท้าดาวตก ทักษะระดับ เอส เอส ซึ่งเป็นความสามารถที่โดดเด่นของเทพสงคราม สุดยอดวิชาในการไล่ฆ่าและหลบหนีบนโลกใบนี้ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดวิชาตัวเบาในใต้หล้า ชูเหยาปากค้างตะลึง มองหลินมู่อี้ ตื่นเต้นจนพูดไม่ออก นางไม่เคยเห็นมนุษย์คนไหนที่วิ่งได้อย่างหลินมู่อี้มาก่อนหลินมู่อี้ยังคงวิ่งไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าพยัคฆ์กระหายเลือดจะไล่ไม่ทันแล้ว ดังนั้นเขาจึงหยุดรอมัน ไม่นานหลังจากนั้น เพียงแค่เสียงร้องโหยหวนครั้งเดียว พยัคฆ์กระหายเลือดก็ล้มลงกับพื้นและนิ่งเงียบไป ตายแล้วเหรอ หลินมู่อี้หันกลับไปมองพยัคฆ์กระหายเลือดอย่างระมัดระวัง เห็นเพียงพยัคฆ์ตัวใหญ่นอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนั้น ร่างของมันขับพลังงานสีแดงเพลิงออกมา หมุนวนอยู่กลางอากาศไม่หายไป มันตายแล้ว ชูเหยายืนยัน หลังจากสัตว์วิญญาณเสียชีวิต มันจะปลดปล่อยวิญญาณสัตว์ออกมา อวี่ เจ้าวิ่งจนทำให้พยัคฆ์กระหายเลือดอายุ สี่พัน ปีตายได้ หลินมู่อี้อ้าปากหอบหายใจ ขาสองข้างหนักอึ้ง พลังตีกลับของฝีเท้าดาวตกสินะ ถึงแม้จะรู้สึกเจ็บปวดทรมาน แต่กลับรู้สึกดีใจจากใจจริง ครั้งนี้ถือว่าเอาตัวรอดจากความตายมาได้จริงๆ เดิมทีเขาหมดหวังแล้ว นึกว่าตนเองกับชูเหยาจะต้องตายอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน แบบนี้คงน่าเสียดายแย่ ศิษย์พี่ที่งดงามเช่นนี้ ยังไม่ทันได้อะไรด้วยเลย ต้องมาตายซะแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายหรอกเหรอ?